สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับตัว AS21P เนาะที่ส่งมาให้แก้ไขเนาะนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะฮะ มีเปลี่ยนพัดลมมีเพิ่มไฟนะครับมี ลายวงจรเนาะนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะ ใส่ได้ ไอตัว capacitor ตัวโมเสียงนี่ผมใส่ได้เฉพาะบางส่วนตรงนี้คู่นี้ผมใส่ไม่ได้นะครับมัน เหมือนลายวงจรมันขาดอยู่ครับมันไม่ค่อยแข็งแรงผมก็เลยไม่ได้ใส่ไปเนาะนะครับใส่เฉพาะที่เราใส่ได้เนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับตัวนี้ส่วนปรีไมค์ผมทำสายไปให้แล้วนะครับนี่นะครับเพื่อเอาไปใช้เนาะ แล้วแต่ลูกค้าจะต่อไม่ต่อก็ได้นะครับถ้าไม่ต่อก็ไม่ต้องเสียบนะครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าอยากฟังเสียงแบบสดๆดีๆแบบ เสียงเพราะๆเลยก็แนะนำถ้าต่อปีไมค์ต้องทำสวิตช์ปิดเปิดปีไมค์ด้วยนะครับนะฮะทำสวิตช์ปิดเปิดไฟเลี้ยงปีไมค์เนาะเสียงมันจะไม่เสียงมันจะใสกว่านะครับเสียงจะไม่ เสียงเปิดเพียวๆอาจจะใสกว่านะครับเนาะ โอเคนะครับผม test เรียบร้อยนะครับตัวนี้ผม test ที่45 โวลต์นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผม test ที่45 โวลต์นะครับ โอเคนะครับผมก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมอันนี้เหลืออันนี้นะครับมีอันนี้ อีตัวนี้อีตัวนี้ผมเห็นมันมีตะกั่วตกเข้าไปในนี้นะครับมันมีตะกั่วย้อยเข้าไปในนี้ มันช็อตนะฮะผมเห็นมันมีเศษตะกั่วอยู่ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยใส่ตัวใหม่ไปให้เนาะนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเทกาวยึดอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ